ถ้าดำเนินต่อไปแบบนี้ หยุนเช่อจะแพ้อย่างแน่นอน โลกทรายฝังศพไม่สามารถถูกทำลายโดยปราศจากการทำลายแกนกลาง หลู่เหลิงฉวนต้องการถ่วงเวลาจนกระทั่งสร้างปราการศักดิ์สิทธิ์ของมังกรเรืองแสง แล้วเขาจะชนะอย่างแน่นอน
เราควรทำยังไงดี
มันจบแล้ว ไม่ท่านพี่ พี่หยุนเช่อน่าจะมีแผนสำรอง
มาดูกันว่าเจ้าสามารถหยุดดวงอาทิตย์ของข้าได้ไหม
มันจบแล้ว
ปราการศักดิ์สิทธิ์ของมังกรเรืองแสงสมบูรณ์แล้ว เจ้ายังอยากสู้ต่อไหม แน่นอน เปล่าประโยชน์
หยุนเช่อ
คราวนี้ แขนเขาต้องหัก ช่วงเวลาที่ปราการศักดิ์สิทธิ์ของมังกรเรืองแสงปรากฏขึ้น การต่อสู้ที่แท้จริงก็จบลงแล้ว
การปรากฏตัวของหยุนเช่อทำให้โลกตะลึงอย่างแท้จริง และสามารถเรียกได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์
แค่แขนเคล็ดหรอ
มันไม่เกี่ยวอะไรกับพลังลมปราณ เขาต้องการทำลายปราการศักดิ์สิทธิ์ของมังกรเรืองแสงด้วยกำลังของเขา โดยไม่เสียความพยายามในการป้องกัน ร่างกายของเขาไม่ธรรมดา
ร่างกายของเขาสามารถเทียบได้กับตระกูลมังกรของข้า แต่ข้อเปรียบเทียบนี่ เขายังคงพ่ายแพ้ ปราการศักดิ์สิทธิ์มังกรเรืองแสงของหลู่เหลิงฉวนเป็นขั้นที่สองแล้ว เทพอีกาทองคำ สวรรค์และปฐพี ไม่ได้ผลหรอก น้องหยุนเจ้าแข็งแกร่งจริงๆ แต่การต่อสู้นี่ มันจบแล้ว
ข้ามีเหตุผลที่ข้าแพ้ไม่ได้ วิญญาณเทพอีกาทองคำ หยุนเช่อกำลังทำอะไร
เป็นไปได้ไหมว่าเขารู้ว่าจะแพ้และเขาต้องการอวดวิญญาณเทพอีกาทองคำ แต่เขามาจากอาณาจักรลำนำหิมะไม่ใช่หรอ นี่ วิชาสร้างภาพมายา
ไปกันเถอะ
นั่นคือวิญญาณเทพอีกาทองคำจริงๆ มันไม่ใช่แค่ภาพมายา มันคือเทพอีกาทองคำ ได้ยังไงกัน มันคือเทพอีกาทองคำโดยแท้จริง ไม่ มันไม่ใช่วิญญาณของเทพอีกาทองคำ นั่นคือพลังระดับเทพเจ้า ไม่มีทางที่เขาสามารถใช้มัน
ข้าก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เช่นกัน แต่มันคือวิญญาณเทพอีกาทองคำโดยแท้จริง ข้าทำมันได้ ข้าประสานหัดปราณไร้ลักกับสายเลือดของเทพอีกาทองคำ วิชาลมปราณ การสำแดงเทพผู้ประจักษ์
นั่น การทำลายล้างสีทอง
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ